สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่อง International Rules and Usages for Bill of Lading and Letters of Credit ค่ะ อย่างแรกเลยเราจะมาพูดถึงเรื่องใบตราส่งสินค้าคืออะไร ใบตราส่งสินค้าคือ เป็นเอกสารทางกฎหมายที่ออกโดยผู้ขนส่งไปยังผู้ส่งสินค้า โดยมีรายละเอียดประเภท ปริมาณ และปลายทางของสินค้าที่ขนส่ง เอกสารนี้ต้องมาพร้อมกับผลิตภัณฑ์ที่จัดส่งไม่ว่าจะเป็นรูปแบบการขนส่งอย่างไร และต้องลงนามโดยตัวแทนที่ได้รับอนุญาตจากผู้ขนส่งและผู้รับค่ะ ต่อมาหน้าที่ของใบตราส่งสินค้าจะมีหน้าที่หลักๆ สาม ประการคือ หนึ่ง เป็นหลักฐานของสัญญาการขนส่งว่าผู้ขนส่งจะทำการขนส่งสินค้าไปยังสถานที่ปลายทางที่ระบุไว้และมอบให้กับผู้รับ สอง เป็นใบเสร็จที่ออกให้โดยผู้ส่งให้กับผู้ส่งสินค้า ว่าได้รับสินค้าในสภาพที่ดีเพื่อทำการขนส่งแล้ว สาม เป็นเอกสารแสดงกรรมสิทธิ์ในการรับสินค้า หมายความว่าสินค้าจะถูกส่งมอบให้กับผู้ถือ บี แอล ซึ่งเป็นผู้มีสิทธิ์ในการรับสินค้านี้ หรือสามารถใช้เปลี่ยนกรรมสิทธิ์เป็นของคนอื่นได้ค่ะ ต่อมาประเภทของ บี แอล จะมีทั้งหมด สาม ประเภทคือ หนึ่ง Original บี แอล สอง Sea Bill และ สาม Surrender บี แอล ค่ะ โดยเราจะเริ่มที่ต้นฉบับใบตราส่งสินค้าทางทะเลหรือ Bill of Lading โดยปกติแล้วใบตราส่งสินค้าทางทะเลจะถูกใช้ในการซื้อขายระหว่างผู้ขายและผู้ซื้อ ถ้าผู้ซื้อได้รับต้นฉบับของใบตราส่งสินค้าทางทะเล จะสามารถนำสินค้าออกจากท่าเรือได้ แทนที่จะส่งต้นฉบับของ บี แอล ครั้งละ สาม ฉบับในเวลาเดียวกัน สามารถป้องกันความเสี่ยงจากการสูญหายของ บี แอล โดยการส่งอย่างแบบแยกเป็น สอง และ สาม เที่ยวบิน แต่ยังไม่เคยมีบริษัทไหนแยกออกเป็น สาม ครั้ง เพียงเพื่อป้องกันความเสี่ยงนั้นค่ะ ขั้นตอนเอกสาร Original บี แอล หนึ่ง. เอกสาร Original บี แอล จะได้ก็ต่อเมื่อเรือออกจากท่าเรือไปเรียบร้อยแล้ว สอง. Forwarder ทางฝั่งส่งออกจะออกเอกสาร Original บี แอล ให้แก่ผู้ส่งออก สาม. ผู้ส่งออกส่งเอกสาร Original บี แอล ให้กับลูกค้าโดยผ่าน Courier เช่น ดี เอช แอล หรือ FedEx สี่. เมื่อเรือไปถึงท่าเรือปลายทางแล้ว Forwarder ในฝั่งผู้นำเข้าจะออกเอกสาร ดี โอ เมื่อได้รับเอกสาร Original บี แอล จะต้องนำไปแลกกับ ดี โอ เพื่อไปรับสินค้า ต่อมาจะเป็นขั้นตอนของเอกสาร Sea Waybill หนึ่ง. เอกสาร Sea Waybill จะถูกออกได้เมื่อเรือออกจากท่าเรือไปแล้ว สอง. Forwarder ในฝั่งส่งออกสินค้าจะส่งเอกสาร Sea Waybill ไปยังผู้ส่งออกโดยการส่งอีเมล สาม. ผู้ส่งออกจะส่งเอกสาร Sea Waybill ไปยังลูกค้าปลายทาง โดยแจ้งผ่านอีเมล สี่. หลังจากนั้นนำไปแลกเอกสาร ดี โอ เพื่อทำการตรวจสอบว่าเป็นลูกค้าตัวจริง จึงจะสามารถไปรับสินค้าได้ โดยผู้รับสินค้าไม่ต้องยืนยันตัวตนว่าเป็นผู้รับสินค้าตัวจริง และการที่ผู้รับสินค้าสามารถรับสินค้าได้อย่างง่ายดายนี่เองทำให้ Sea Waybill ไม่นิยมใช้ เพราะจะไม่ปลอดภัยในการทำธุรกิจ Sea Waybill จึงไม่เหมาะกับเงื่อนไขการทำธุรกิจที่จะต้องใช้ แอล ซี คำแนะนำในการเลือกใช้เอกสาร Sea Waybill ในการเลือกใช้เอกสาร Sea Waybill จะเหมาะกับผู้ส่งออกและผู้นำเข้า ที่ทำการค้าขายมาเป็นเวลานาน และเกิดการเชื่อใจซึ่งกันและกัน หรือได้รับความเชื่อมั่นระหว่างบริษัทค่ะ ต่อมา Surrender บี แอล คือการใช้สำเนาใบตราส่งสินค้ามามอบให้กับผู้รับขนส่งปลายทาง แต่ผู้ส่งสินค้าต้องนำต้นฉบับของใบตราส่งสินค้าที่ได้จากผู้ขนส่งต้นทางมาประทับตราและเซ็นกำกับ แล้วจึงส่งกลับไปคืนให้ผู้ขนส่ง เมื่อผู้ขนส่งได้รับแจ้งว่ามีการทำ Surrender บี แอล แล้ว จึงทำการปล่อยสินค้าที่ปลายทางโดยใช้สำเนา บี แอล ค่ะ ขั้นตอนเอกสาร Surrender บี แอล หนึ่ง Forwarder ในฝั่งส่งออกสินค้าจะออกเอกสาร บี แอล เมื่อเรือออกจากท่าเรือไปแล้ว สอง ผู้ส่งออกจะส่งคำขอเอกสาร Surrender บี แอล สาม ผู้ส่งออกจะส่งเอกสาร Surrender บี แอล ไปให้ลูกค้าปลายทางโดยการแจ้งผ่านอีเมล สี่ เมื่อเรือมาถึงท่าเรือปลายทางแล้ว Forwarder ในฝั่งนำเข้าสินค้าจะออกเอกสาร ดี โอ และหลังจากนั้นลูกค้าปลายทางจะต้องนำเอกสาร บี แอล เพื่อไปแลกรับเอกสาร ดี โอ ค่ะ ทำไมถึงต้องใช้ Surrender บี แอล ในปัจจุบันเราใช้เรือเร็วส่งสินค้าไปยังจุดหมายปลายทาง บ่อยครั้งที่สินค้ามาถึงท่าเทียบเรือก่อนที่ บี แอล จะมาถึง โดยเฉพาะในกรณีที่ส่งสินค้าไปประเทศใกล้เคียง เรือจะวิ่งเพียงแค่ สามถึงสี่ วันถึงท่าเรือปลายทาง ผู้ส่งออกต้องการสั่งปล่อยสินค้าที่ปลายทาง แต่เนื่องจากส่งเอกสารไปให้ผู้รับสินค้าไม่ทันเรือถึง ซึ่งการใช้ Surrender บี แอล เนี่ยก็จะสะดวกและลดเวลาได้เป็นอย่างมากค่ะ ซึ่งข้อแตกต่างระหว่าง Sea Waybill กับ Surrender บี แอล คือ การที่ผู้ส่งสินค้าต้นทางรับใบตราส่งสินค้าจากบริษัทผู้ขนส่งต้นทาง จากนั้นทำการเซ็นกำกับที่ด้านหลังใบตราส่งสินค้า แล้วส่งคืนให้ทางบริษัทผู้ขนส่งต้นทาง เมื่อบริษัทขนส่งได้รับเอกสารดังกล่าว จะทำการ Surrender บี แอล บนหน้าเอกสาร ซึ่งจะมีผลทำให้ผู้รับสินค้าปลายทางสามารถนำใบตราส่งสินค้าต้นฉบับสำเนา หรือ Copy บี แอล มาติดต่อกับบริษัทขนส่งปลายทางเพื่อขอรับใบออกของสินค้า หรือ ดี โอ แต่ในขณะที่เอกสาร Sea Waybill บริษัทขนส่งต้นทางจะไม่ได้ออกใบตราส่งให้กับผู้ส่งสินค้าที่ต้นทางค่ะ ต่อมาจะเป็น Negotiable and Non-Negotiable Bill of Lading ค่ะ Negotiable บี แอล หรือ Order บี แอล คือใบตราส่งที่มีการส่งมอบสินค้าตามคำสั่งของผู้ส่งสินค้า ซึ่งอาจมีการสลักหลังเพื่อทำการโอนสิทธิ์ของสินค้าให้กับผู้ที่ได้รับการโอนสิทธิ์ให้ ส่วนใหญ่ใช้กับการเปิด Letter of Credit ผ่านธนาคาร Non-Negotiable หรือ Straight บี แอล เป็นใบตราส่งสินค้าที่กำหนดให้มีการส่งมอบสินค้าเฉพาะกับผู้รับสินค้าที่ระบุไว้เท่านั้น ไม่สามารถโอนสิทธิ์ให้ผู้อื่นมารับแทนได้ โดยประเภทใบตราส่งสินค้าที่จัดอยู่ใน Non-Negotiable คือ Sea Waybill และ Surrender บี แอล ค่ะ Sea Waybill จัดเป็นเอกสาร Non-Negotiable คือไม่สามารถโอนกรรมสิทธิ์สินค้าให้กับผู้อื่นได้ ผู้รับปลายทางจึงไม่จำเป็นที่จะต้องนำ Sea Waybill ต้นฉบับมามอบให้กับบริษัทผู้ขนส่งเพื่อรับใบออกของสินค้าหรือ ดี โอ ผู้รับสินค้าปลายทางสามารถใช้ใบตราส่งสินค้าที่เป็น Sea Waybill ฉบับสำเนามารับใบออกสินค้าได้เลย Surrender บี แอล เป็น non-negotiable เช่นเดียวกับ Sea-way Bill หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า Telex Release คือการที่ผู้นำเข้าใช้สำเนาใบตราส่งสินค้าหรือ Copy บี แอล มามอบให้กับบริษัทผู้ขนส่งปลายทาง เพื่อรับใบออกของสินค้าหรือ ดี โอ ค่ะ ความแตกต่างระหว่าง Negotiable and Non-Negotiable Bill of Lading หนึ่ง Negotiable Bill of Lading ใบตราส่งสินค้าที่ต่อรองได้ แนะนำให้ผู้ขนส่งส่งสินค้าไปยังบุคคลใดบุคคลหนึ่งที่อยู่ในความครอบครองของใบตราส่งที่ต่อรองได้ ซึ่งได้รับการรับรองต้นฉบับ สอง Non-Negotiable Bill of Lading ใบตราส่งสินค้าที่ไม่สามารถต่อรองได้ จะกำหนดผู้รับตราส่งผู้รับหรือผู้ซื้อ หนึ่ง ราย ซึ่งจะต้องจัดส่งสินค้าให้ไม่แสดงถึงความเป็นเจ้าของสินค้าด้วยตัวเอง จึงต้องแนบเอกสารอื่น ๆ มาด้วยค่ะ
แอล ซี หรือ Letter of Credit Letter of Credit หรือ แอล ซี คือเอกสารที่มีขึ้นเพื่อยืนยันการชำระเงินในการซื้อขาย ที่ผู้ซื้อขอให้ธนาคารเป็นผู้ชำระให้แทน แอล ซี เป็นวิธีหนึ่งที่ได้รับความนิยม เพราะทำให้ผู้ขายมั่นใจว่าจะได้รับเงินค่าสินค้า แอล ซี ออกโดยสถาบันการเงินตามคำสั่งของผู้ซื้อ เพื่อแสดงเป็นหลักประกันการชำระเงิน ผู้ขายสินค้าได้รับเงินเมื่อส่งมอบสินค้า และผู้ซื้อสินค้าจะได้รับสินค้าเมื่อจ่ายเงินค่าสินค้า ข้อดีของ Letter of Credit หนึ่ง สร้างความมั่นใจให้กับผู้ขายว่าจะได้รับการชำระค่าสินค้า ถ้าหากทำตามเงื่อนไขที่ระบุไว้ใน แอล ซี ครบถ้วน ซึ่งส่วนมากเป็นการแสดงเอกสารให้ถูกต้องตามที่ แอล ซี กำหนด สอง ผู้ขายสามารถนำเอกสารที่ผู้ขนส่งออกให้ไปเบิกเงินจากธนาคารทันทีที่ส่งมอบสินค้าแก่ผู้ขนส่ง สาม ผู้ขายสามารถกู้เงินจากธนาคารได้ง่ายขึ้น โดยใช้ แอล ซี เป็นหลักประกัน เช่น การขอทำ Packing Credit สี่ ลดความเสี่ยงในกรณีผู้ซื้อถูกควบคุมการโอนเงินออกนอกประเทศ เนื่องจากธนาคารมีหน้าที่จะต้องจ่ายเงินให้กับผู้ขาย เมื่อเงื่อนไขใน แอล ซี ได้รับการปฏิบัติตามครบถ้วน ห้า ทำให้ผู้ซื้อมั่นใจได้ว่า ผู้ขายสามารถเบิกเงินได้ก็ต่อเมื่อส่งมอบสินค้าให้แก่ผู้ขนส่งแล้วเท่านั้น หก ผู้ซื้อยังไม่ต้องจ่ายเงินในช่วงที่เอกสารอยู่ในระหว่างกระบวนการตรวจสอบ ทำให้ผู้ซื้อมีสภาพคล่องมากขึ้น ข้อเสียของ แอล ซี กรณีที่เปิด แอล ซี ธนาคารอาจจะขอหลักประกัน ซึ่งอาจจะทำให้เป็นภาระทางการเงินสำหรับผู้นำเข้าสินค้า กระบวนการออก แอล ซี หนึ่ง ผู้ซื้อและผู้ขายได้ตกลงทำสัญญาซื้อขายกัน สอง ผู้ซื้อทำการติดต่อธนาคารเพื่อขอเปิด แอล ซี สาม ธนาคารของผู้ซื้อทำการออก แอล ซี ให้กับผู้ขาย โดยผ่านทางธนาคารของผู้ขาย สี่ ธนาคารในฝั่งผู้ขายแจ้งการเปิด แอล ซี ให้กับผู้ขาย ห้า ผู้ขายทำการจัดส่งสินค้าให้กับผู้ซื้อ หก ผู้ขายส่งเอกสารยืนยันการส่งสินค้าให้กับธนาคารในฝั่งของตน เจ็ด ธนาคารของผู้ขายจัดส่งเอกสารให้กับธนาคารของผู้ซื้อ เพื่อให้ทำการตรวจสอบและเรียกชำระเงินค่าสินค้า แปด ธนาคารของผู้ซื้อตรวจสอบเอกสารและทำการชำระเงินค่าสินค้าให้กับผู้ขาย โดยผ่านทางธนาคารของผู้ขาย เก้า ผู้ซื้อชำระเงินค่าสินค้าให้กับธนาคารในฝั่งของตน เพื่อขอเอกสารในการรับสินค้า สิบ ธนาคารของผู้ซื้อออกเอกสารให้กับผู้ซื้อ เพื่อนำไปใช้ในการรับสินค้า
กฎของ แอล ซี ตามกฎของ แอล ซี จะมีชุดเอกสาร ยู ซี พี หกร้อย หรืออีกนัยหนึ่งก็คือเป็นกฎกติกาในการค้าระหว่างประเทศที่ใช้ Letter of Credit ในการชำระเงิน ฉะนั้นผู้ที่เกี่ยวข้องใน Letter of Credit จะต้องยึดถือกฎกติกานี้ หลักการอิสระของการให้เครดิต หมายถึงการประกันการชำระเงินจากธนาคารให้แก่ผู้รับผลประโยชน์ หรือคือผู้ส่งออกใน แอล ซี นั้นเป็นอิสระจากสัญญาและเงื่อนไขอื่นๆในการทำธุรกรรม การค้ำประกันการชำระเงินของธนาคารนั้นเป็นอิสระ หมายความว่าแม้ผู้ส่งออกจะผิดสัญญา และผู้นำเข้าร้องขอให้ธนาคารหยุดการชำระเงิน ธนาคารก็ยังจะสามารถชำระเงินให้กับผู้ส่งออกได้ บางทีดูเหมือนว่ามันเป็นกฎที่ไม่มีเหตุผล แต่ประสิทธิภาพของ แอล ซี นั้นสามารถรับประกันได้อย่างแน่นอน และนั่นเป็นเหตุผลว่าทำไม แอล ซี จึงมีความสำคัญในการทำธุรกรรมระหว่างประเทศ หลักการของเอกสารในการทำธุรกรรม คือ หากเอกสารการขนส่งจากผู้ส่งสินค้าถูกต้อง และแม้สินค้าเกิดความเสียหาย ธนาคารผู้ออกหลักทรัพย์ก็จะไม่ต้องชำระค่าใช้จ่าย จุดประสงค์ของข้อกำหนดนี้คือ ธนาคารไม่จำเป็นต้องรับผิดชอบเกี่ยวกับสินค้า ธนาคารจะมีหน้าที่แค่ตรวจเอกสารการส่งออก และธนาคารจะไม่ตรวจสอบสินค้า บางทีอาจดูเหมือนเป็นกฎที่ค่อนข้างไม่เคร่งครัดสำหรับธนาคาร ซึ่งตามหลักความเป็นจริงแล้ว การที่ธนาคารจะตรวจสอบสินค้าของทุก แอล ซี เป็นเรื่องที่เป็นไปได้ยาก อย่างไรก็ตาม ก็มีการกล่าวไว้ว่าเรื่องนี้เองที่เป็นช่องโหว่ของธุรกรรม แอล ซี ในอีกทางหนึ่ง ถึงแม้ว่าจะเป็นธุรกรรม แอล ซี แต่หากเกิดข้อกังวลสงสัย ก็จำเป็นที่จะต้องตรวจสอบสินค้า และขอเอกสารรับรองคุณภาพ ผู้ประกอบการต้องตระหนักว่าแม้ Letter of Credit จะขึ้นชื่อว่าเป็นวิธีการชำระเงินในสัญญาซื้อที่ปลอดภัยมากวิธีหนึ่ง แต่ Letter of Credit ไม่สามารถคุ้มครองผู้ซื้อในกรณีที่ผู้ขายมีเจตนาทุจริตต่อผู้ซื้อได้ เพราะตาม ยู ซี พี หกร้อย ระบุไว้ว่าธนาคารจะเกี่ยวข้องกับเอกสารเท่านั้น ไม่ได้มีหน้าที่จะต้องตรวจสอบว่าสินค้าที่ส่งมาถูกต้องตรงกับเอกสารหรือไม่ แม้ว่าผู้ขายจะผิดสัญญาซื้อขายโดยส่งมอบสินค้าที่ไม่ถูกต้อง ไม่ครบ ชำรุดบกพร่อง ไม่เป็นไปตามสัญญาซื้อขาย และผู้ซื้อได้แจ้งให้ธนาคารระงับการจ่ายเงินแล้วก็ตาม หากตราบใดที่เอกสารที่ผู้ขายนำมาแสดงต่อธนาคารนั้น ถูกต้องตรงตามข้อกำหนดใน แอล ซี ธนาคารก็ย่อมมีหน้าที่ต้องชำระเงินให้กับผู้ขาย โดยธนาคารจะอ้างเหตุของการผิดสัญญาซื้อขายมาปฏิเสธไม่ชำระราคาไม่ได้ ซึ่งเป็นหน้าที่ของผู้ซื้อและผู้ขายที่จะต้องไปฟ้องร้องเอาผิดกันเอง ดังนั้น แอล ซี จึงไม่สามารถรับประกันได้ว่าผู้ซื้อจะได้รับสินค้าที่ตรงกับความต้องการของตน และไม่สามารถรับประกันว่าเอกสารที่ผู้ขายส่งมานั้นจะเป็นของจริงหรือไม่ นอกเสียจากว่าผู้ซื้อจะกำหนดเงื่อนไขให้เพิ่มเอกสารรับรองที่ออกโดยผู้ตรวจสอบอิสระ หรือจากตัวแทนของผู้ซื้อ แต่ก็สามารถป้องกันได้เพียงบางส่วนเท่านั้น ส่วนผู้ซื้อที่ไม่อยากจะจ่ายเงินให้กับผู้ขาย ก็อาจหาข้อบกพร่องเล็กน้อยของเอกสารที่ผู้ขายนำมาขึ้นเงินกับธนาคาร เช่น สะกดคำผิด ชื่อไม่ตรง หรือฟอร์แมตของเอกสารผิดไปจากที่ตกลงกัน แม้การผิดนั้นจะไม่กระทบถึงสาระสำคัญของสัญญาซื้อขายเลยก็ตาม แล้วถือเป็นข้ออ้างปฏิเสธไม่ยอมรับเอกสารและไม่ชำระเงินตาม แอล ซี โดยอ้างหลักการปฏิบัติตามโดยเคร่งครัดของ ยู ซี พี หกร้อย นั่นเอง ตัวอย่างคดีศาลในประเทศอังกฤษ ผู้ซื้อในประเทศอังกฤษได้สั่งซื้อขนเป็ดจากผู้ขายในฮ่องกง โดยวิธีเปิด Letter of Credit กับธนาคาร เมื่อผู้ขายยื่นเอกสารต่อธนาคารถูกต้องตรงตามเงื่อนไขในเครดิต ธนาคารจึงจ่ายเงินให้ผู้ขาย ต่อมาปรากฏว่าสินค้าที่ผู้ขายส่งมาไม่มีคุณภาพ ผู้ซื้อจึงไม่ยอมชำระเงินให้ธนาคาร ศาลพิพากษาว่าสัญญา Letter of Credit นั้นแยกต่างหากจากสัญญาซื้อขาย ตามสัญญา Letter of Credit นั้น ถ้าธนาคารได้ตรวจสอบเอกสารและเห็นว่าถูกต้องตรงตามเครดิต ธนาคารต้องจ่ายเงินและผู้ซื้อซึ่งขอเปิดเครดิตต้องชำระเงินให้ธนาคาร จะเห็นได้ว่าหลักความเป็นเอกเทศของเครดิตให้ความคุ้มครองแก่ผู้ขายและธนาคาร โดยเมื่อผู้ขายยื่นเอกสารถูกต้องตามข้อกำหนดแล้ว ธนาคารจะต้องชำระเงินแก่ผู้ขาย ส่วนธนาคารเมื่อชำระเงินไปตามเงื่อนไขและข้อกำหนดแล้ว ผู้ขอเปิดจะต้องชำระเงินคืนแก่ธนาคาร ดังนั้นเพื่อคุ้มครองผู้ขอเปิดเครดิตว่าจะได้รับสินค้าตรงตามที่ต้องการ ธนาคารจึงต้องปฏิบัติตามข้อกำหนดและเงื่อนไขในเครดิตโดยเคร่งครัด และต้องปฏิเสธไม่รับเอกสาร และไม่รับรองตั๋วแลกเงินที่ออกตาม Letter of Credit หากเอกสารที่ยื่นนั้นไม่ตรงตามข้อกำหนดใน Letter of Credit ซึ่งเรียกว่าหลักการปฏิบัติโดยเคร่งครัด